สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อกี้แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะมื้อนี้นะคะซ้อกี้ก็สิพาไปเฮ็ดไข่นกกระทานะคะเออไปตลาดได้ก็จะต้องพ้อนะคะไข่นกกระทานะคะผู้ใดที่แบบอยากทำกินทำขายหรืออยากสร้างอาชีพนะคะก็ลองเอาไข่นกกระทาไปเป็นอาชีพหนึ่งที่เฮาอ่าเฮ็ดง่ายนะคะเนาะลองเอาไปทำกันได้เลยนะคะสามารถแบบเฮ็ดง่ายแล้วก็ทำง่ายแล้วก็ขายง่ายนำนะคะลองเอาไปเฮ็ดกันได้นะคะลองไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยจ้า จ้าก็มาเบิ่งส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเฮานะคะก็จะมีมันเทศนะคะหรือว่ามันแก้วบ้านเฮานั่นล่ะจ้าหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายขาวนะคะสามร้อยกรัมจ้าแล้วก็จะเป็นแป้งมันนะคะห้าร้อยกรัมนะคะแล้วก็จะเป็นกะทินะคะสองร้อยมิลลิลิตรจ้าแล้วก็เป็นเกลือหนึ่งช้อนจ้าก็จะมีประมาณนี้นะคะจ้ามันแก้วของเฮานะคะก็จะฝานปอกเปลือกนะคะอย่างดีเลยทำความสะอาดแล้วเฮาก็จะไปนึ่งกันเลยจ้า จ้าเฮาก็จะไปตั้งซึ่งของเฮานะคะแล้วเฮาก็จะเอามันของเฮาไปนึ่งเลยนะคะนึ่งไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเลยจ้า จ้าพอถึงเวลานะคะเฮาก็จะมาเช็คเบิ่งมันกันนะคะว่าสุกบ่นะคะถ้าส้อมชักลงไปได้ก็แสดงว่าสุกจ้า มันสุกนะคะเฮาก็จะมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า เฮาก็จะเอาช้อนหรือว่าผู้ใดมีสากหรือว่ามีที่บดมันนะคะเฮาก็เอามาบดได้นะคะ ซ้อกี้ก็จะเป็นทัพพีนะคะเออเนาะบดได้ประมาณนี้นะคะก็จะเติมน้ำตาลลงไปเลยจ้า ตามด้วยเกลือนะคะ ขยำขยำให้เข้ากันเลยนะคะ จ้าแล้วก็ตามด้วยแป้งมันนะคะใส่ลงไปหมดเลยจ้า แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกเทื่อนึงนะจ๊ะ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะค่อยๆหยอดลงไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆผสมจ้า จ้าก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จ้าพอคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันประมาณนี้นะคะเฮารู้สึกว่าแป้งเฮาแห้งไปนะคะสามารถเติมน้ำกะทิไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆขยำเข้ากันเลยจ้า แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คลุกส่วนผสมไปเรื่อยๆเลยนะคะจนแป้งสามารถปั้นได้นะคะ จ้ากันในกรณีหนึ่งนะคะเฮาเติมกะทิลงไปหลายนะคะเฮ็ดให้แป้งเฮา นิ่มเกินไปหรือแฉะเกินไปนะคะเฮาก็สามารถใส่แป้งลงไปอีกได้นะคะผสมจนสามารถปั้นได้เลยนะคะ ก็นวดแป้งไปเรื่อยๆเลยจ้า จ้าคันแป้งเฮาได้ประมาณนี้นะคะก็สามารถปั้นได้นะคะเฮาก็จะปั้นเลยนะคะเนื้อแป้งก็จะประมาณนี้นะคะแล้วเฮาก็จะมาปั้นเป็นก้อนกันจ้า จ้าเราก็จะไปปั้นเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลยนะคะ ปั้นให้ได้ประมาณนี้นะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยจ้า จ้าเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เราก็จะไปทอดกันเลยจ้า เราก็จะไปตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะเราก็จะเอาไข่นกกระทาของเรานะคะ ลงไปทอดกันเลยจ้า ก็หยอดลงไปทีละลูกนะคะ เออ ก็เลยกลายเป็นว่าคนบ่ทันจ้า ก็เลยเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ เออ ก็คนไปเรื่อยๆเลยจ้า ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เราเอากระชอนนะคะ เน็กๆแบบนี้นะคะ เออ ก็คือบีบีนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนสม่ำเสมอเพื่อไข่นกกระทาเราจะเหลืองสวยทั่วถึงกันนะคะ ไฟที่ทอดนะคะ ก็จะเป็นไฟกลางนะคะ ทอดไฟกลางไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จ้าพอเราทอดมาสักพักนะคะ ก็จะได้เหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักไปพักสะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะคะ เพื่อจะไปทอดชุดต่อไปจ้า เป็นยังไงจ้า เหลืองสวยบอนะคะ ฟังเสียงกรอบของเขาจ้า จ้าเราก็จะไปทอดต่อจนเสร็จเลยนะคะ จ้าเราก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จ้าก็มาถึงขั้นตอนการชิมจ้า เบิ่งแป้งข้างในนะคะ กรอบนอกนุ่มในจ้า ชิมจ้า อืม กรอบนอกนะคะ นุ่มในนะคะ ชิมอีกรอบจ้า เอาเป็นคำเลยนะคะ อืม แซ่บบักคักจ้า สูตรนี้หวานนะคะ กรอบนุ่ม กรอบนอกนุ่มในจ้า จ้าก็ลองไปทำกินทำขายกันได้นะคะ ทำง่ายนะคะ ขายดีแน่นอนจ้า สูตรนี้แซ่บบักคักนะคะ จ้าไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า เพื่อซ้อเก๋ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า